แม้ว่าหลวงปู่หงท่านจะได้ละสังขารไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 ด้วยวัย 97 ปี แต่บรรดาลูกศิษย์ต่างก็ยังคงระลึกถึงและเข้ามากราบไหว้สังขารของท่านที่ปราสาทเพชรสุสานทุ่งมนกันอย่างไม่ขาดสายเพราะเรื่องราวของท่านยังคงถูกกล่าวขานจากรุ่นสู่รุ่นมาโดยตลอดโดยเฉพาะในเรื่องของพุทธคุณเมตตามหานิยมกำบังภัยแคล้วคลาดจากอาวุธต่างๆหรือแม้กระทั่งการแก้คุณไสยในสมัยที่ท่านได้จาริกธุดงค์ไปยังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
ตามความผูกพันของคุณกับหลวงปู่หงผูกพันกันยังไงฮะ
ผมใช่ไหมครับเป็นหลานครับ
เป็นหลานแท้ๆแล้วหลวงปู่หงได้สืบทอดวิชาให้กับใครบ้างไหมฮะ
แท้ๆครับ ก็มีพระแล้วก็ลูกศิษย์หลายคนที่เรียนไปครับ
อ๋อก็คือแถวนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านที่ท่านเติบโตมา
ใช่ครับ
ก็คือแถวนี้ก็จะเป็นลูกหลานท่านทั้งนั้นนะ
ใช่ครับ
หลานกี่คนที่ได้วิชาเหล่านี้ไป
มีน้อยครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นพระที่มาจากที่อื่นมากกว่าที่มาชอบเรื่องไสยศาสตร์ไสยเวทก็มาศึกษาไปนะครับ
เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งเราจะเห็นว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาบอกให้แยกพระกับพราหมณ์ให้ออก
ครับ
แต่เขาบอกหลวงปู่หงเนี่ยมีความเชื่อเรื่องพระพิฆเนศ
ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะ
ตอนท่านธุดงค์นะครับตอนอายุ30ปีท่านว่าพระพิฆเนศตามรักษาท่านมา15ปีในป่านะครับท่านว่าอย่างนั้นนะครับ
เพราะฝั่งกัมพูชานี่คือเป็นฝั่งพราหมณ์
ครับใช่ครับ
ถูกต้องมาฝั่งนี้เป็นนครวัด
ใช่ครับใช่ใช่
นครธม
นครธม
ฝั่งนู้นเขาจะไหว้เทพกัน
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เขาก็เลยบอกว่าท่านก็เลยเป็นพระที่บูชาพิฆเนศมาตั้งแต่ 40-50 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ท่านเคยบอกเกี่ยวกับพระพิฆเนศว่าไงบ้างฮะ
ท่านบอกว่าพิฆเนศนี่วิชาเยอะนะครับเป็นอาจารย์ของยักษ์ว่างั้นนะครับฤทธิ์เดชมากว่างั้นแล้วก็ได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้กับหลวงปู่ด้วยนะครับท่านเดินธุดงค์ในป่าแล้วก็อยู่กันสองคนกับพระพิฆเนศทำไมอย่างนั้นนะครับก็จะถ่ายทอดวิชาต่างๆที่พระพิฆเนศมีให้กับหลวงปู่นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็จะมีพระพิฆเนศไว้หัวเตียงท่านอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ก่อนก็ยังใช้ในการทำพิธีเลิกเหล้าให้กับลูกศิษย์ด้วย
เลิกเหล้าด้วย
พระพิฆเนศเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ยังไงฮะ
ก็ท่านเอามาตั้งเป็นครูแล้วก็สวดทำพิธีขอพรแล้วก็ทำพิธีให้คนเลิกเหล้าได้ถ้าใครเลิกได้ก็จะหากินร่ำรวยรุ่งเรืองนะครับอย่างนี้นะ
อย่างพระพิฆเนศองค์นี้ท่านได้สร้างตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ
ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะ
ครับ
สมัยท่านยังแข็งแรงอยู่ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับเป็นหินแกะครับ
ก็คือเป็นหินตรงกัมพูชาเนี่ยแหละ
ครับ
เนี่ย
อันนี้คือหินใช่ไหมฮะ
หิน
หินครับหิน
อ๋อก็คือองค์แรกที่ท่านสร้างตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ให้ทำพระพิฆเนศ
ใช่ครับท่านบอกว่าท่านผูกพันมากนะครับท่านผูกพันแบบเหมือนสนิทสนมกันมากกับองค์พระพิฆเนศนะครับ
เขาเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน
อาจารย์ใช่ครับ
อีกหนึ่งเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่หงที่ทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสและศรัทธาเป็นอย่างมากนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกที่มีการทิ้งลูกระเบิดลูกปืนใหญ่ให้ตกใส่ในพื้นที่ที่หลวงปู่หงอยู่กับชาวบ้านในหมู่บ้านกรูประเทศกัมพูชาปรากฏว่าลูกระเบิดด้านหมดทุกลูกปลอดภัยกันทั้งหมู่บ้านมาแล้ว
ช่วง15 14 15เขมรเพิ่งแตกเนาะ ท่านก็โดนจับไปโยนน้ำ จับไปยิงจับไปไรดูท่านเลยยิงไม่เข้ายิงไม่ออกแบบเนี้ย ทหารต้องสยบต่อท่านทั้งหมดเลยเขมรแดงอ่ะแล้วก็พอดีท่านก็มีกระทงกระทาอะไรทุกอย่างเลยคนเลยชอบท่านมาก หลวงปู่หงเป็นคนที่ท่านชอบ บริจาคไม่ว่าอะไรก็ได้มีเด็กเล็กจับปูจับปลา คางโคกหรือจับแม้แต่แมลงวันเอามาขายให้ท่านท่านก็รับมาปุ๊บท่านก็ ให้ปล่อยไป ท่านซื้อทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงูเหลือมงูเพราะว่ามาจากเขมรน่ะ งูจงอางเนี่ยยังมีอยู่มีทุกวันเลยครับท่านท่านปล่อยเลยปล่อยเนี่ยแต่ไม่เคยมีว่า จะชกใครอะไรใครเลยนะปล่อยปุ๊บท่านจะมีคาถาของท่านมั้งปุ๊บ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 ท่านจะเป่า ก็ปล่อยไป